せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีแซ่นี้ข้าขยาดแล้ว บทที่สี่ เห็นว่าคนหนุ่มผู้นี้มีท่าทางสุขุมเยือกเย็น ถึงขั้นว่าชุดผ้าไหมสีเขียวครามบนตัวเขาไม่มีเลือดเปื้อนแม้แต่หยดเดียว เจ้าหน้าที่แซ่หวังผู้เป็นหัวหน้าก้าวขึ้นหน้ามา เอ่ยปากถามด้วยน้ำเสียงไม่อยากเชื่ออย่างที่สุดทันที โจรสลัดเหล่านี้ล้วนเป็นท่านสังหารเพียงลำพัง หลี่ซิวเหยาเพียงพยักหน้ามิได้พูดอะไร เจ้าหน้าที่หวังสูดหายใจเย็นเยียบ รู้สึกว่าคนตรงหน้านี้ไม่ใช่คนโดยสิ้นเชิง พึงต้องรู้ว่าโจรสลัดเหล่านี้โหดเหี้ยมห้าวหาญเป็นที่สุด สร้างความยุ่งยากให้พวกเขามานานแล้ว นายอำเภอจัดกำลังพลไปล้อมปราบอยู่หลายครั้ง แต่ก็ล้วนเสียหายหนักกลับมา ไม่อาจปราบได้เสียทีทว่าตอนนี้โจรสลัดที่เหี้ยมหาญเหล่านี้กลับถูกคนหนุ่มที่ดูมีอายุเพียงยี่สิบเช่นนี้ ปราบปรามสังหารทิ้งด้วยตัวคนเดียว หัวใจเจ้าหน้าที่หวังสั่นรัว เขายิ่งเคารพต่อท่าทีของหลี่ซิวเหยามากกว่าเดิม ขอเรียนถามว่าท่านมีชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไร เป็นคนที่ใดหรือ คนเช่นนี้หากรั้งอยู่ที่อันเต๋อได้ ต่อไปยังต้องกลัวโจรสลัดอะไรอีก ไม่ว่าโจรอะไรก็ไม่ต้องกลัวอีกแล้ว หลี่ซิวเหยามองเขาปราดหนึ่ง เพียงตอบสั้นๆว่า ข้าแซ่หลี่ เรื่องอื่นเขาไม่ได้พูดอะไรมากอีก เจ้าหน้าที่หวังเองก็ไม่ได้ใส่ใจ ทางหนึ่งสั่งเจ้าหน้าที่ใต้บังคับบัญชา ให้หามศพโจรสลัดทั้งหมด รวมถึงหัวหน้าใหญ่ที่ยังมีชีวิตอยู่ กลับไปยังที่ว่าการอำเภอ ทางหนึ่งก็กล่าวกับหลี่ซิวเหยา ยังต้องรบกวนให้ท่านตามข้าไปยังที่ว่าการอำเภอ เพื่อพบนายอำเภอและบอกเล่าเรื่องในคืนนี้สักหน่อย นี่เป็นคำขอที่สมเหตุสมผล หลี่ซิวเหยาจึงไม่ปฏิเสธ เจ้าหน้าที่หวังหันกลับไปถามคนคุมเรือที่ด้านหลังเขาอีกว่า บนเรือนี้ของเจ้ายังมีผู้ใดอีกหรือไม่ ล้วนต้องตามข้าไปที่ว่าการอำเภอด้วยกันทั้งหมด เพื่อบอกเล่าเรื่องในคืนนี้ต่อนายอำเภอให้ชัดเจน คนคุมเรือยืนมือแนบลำตัว กล่าวตอบอย่างนอบน้อม บนเรือนี้ของผู้น้อยยังมีแม่นางที่จะไปเมืองหลวงและสาวใช้ของนางอีกไม่กี่คน เจ้าหน้าที่หวังจึงถามว่า แม่นางผู้นั้นตอนนี้อยู่ที่ใด คนคุมเรือยื่นมือชี้ที่ห้องกลาง แม่นางท่านนั้นอยู่ในห้องนั้นมาตลอดตั้งแต่ขึ้นเรือมาจากฉางโจว เจ้าหน้าที่หวังเห็นห้องที่คนคุมเรือชี้ในตอนนี้ประตูยังคงปิดสนิทจึงเรียกให้เจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่ด้านข้างเดินไปเคาะประตู เจ้าหน้าที่ผู้นั้นรับคำก่อนเดินไปยกมือเคาะเวลานี้หลี่ซิวเหยาก็ช้อนตามองทางนั้นอยู่เช่นกันนิ้วชี้มือขวาที่ไพร่หลังอยู่กระดิกน้อยๆได้ยินเสียงเอียดอาร์ดดังเบาๆมีแม่นางในชุดเสื้อกั๊กตัวยาวสีเขียวขี้ม้าหน้าตางามชะแล่มนางหนึ่งเดินออกมาสายตามองคนจำนวนมากที่ยืนอยู่บนด่านฟ้าเรืออึดใจหนึ่งจากนั้นก็หันหน้าไปพูดเสียงเบา คุณหนูท่านออกมาเถิดเจ้าค่ะจากนั้นคนทั้งหลายก็เห็นแม่นางอีกคนเดินออกมาทันทีนางสวมเสื้อนอกตัวยาวแขนกว้างทำจากผ้าต่วนลายดอกสีฟ้าอ่อนและกระโปรงผ้าไหมบางสีขาวด้านนอกคลุมด้วยเสื้อคลุมผ้าต่วนสีม่วงอมน้ำเงินอ่อนอีกตัวดูเรียบร้อยสะอาดตาอย่างที่สุดทว่ายามนี้นางก้มหน้าน้อยๆคนทั้งหลายจึงมองเห็นรูปโฉมนางไม่ชัดเจ้าหน้าที่หวังก้าวมาข้างหน้าสองสามก้าวกุมหมัดคารวะพลางกล่าว รบกวนแม่นางแล้วทว่าตามกฎคนบนเรือล้วนต้องไปที่ว่าการอำเภอสักเที่ยวหนึ่งเพื่อเล่าเรื่องที่ได้เห็นในคืนนี้ให้นายอำเภอฟังเนื่องจากเห็นอีกฝ่ายเป็นหญิงสาวอายุน้อยเสียงของเจ้าหน้าที่หวังจึงอดจะเบาลงกว่าปกติสองส่วนไม่ได้ ท่านเกรงใจแล้วเรื่องนี้สมควรกระทำเซินหยวนยอบตัวคารวะเขาก่อนกล่าวด้วยเสียงสงบนิ่งหลี่ซิวเหยาได้ยินเสียงนางสงบนิ่งทั้งตัวคนก็ดูสงบเยือกเย็นในใจจึงคิดว่าเมื่อครู่นางคงไม่ได้ตกใจจนขวัญกระเจิงเวลานี้ก็เห็นเซินหยวนเงยหน้าขึ้นมา ยามนี้แสงจันทร์ส่องสว่างแสงจากคบเพลิงก็ส่องไปทั่วทุกพื้นที่หลี่ซิวเหยาจึงมองเห็นใบหน้าของเซินหยวนชัดเจนทันทีเขาตกใจเล็กน้อย เป็นนาง เจ้าหน้าที่หวังกับบรรดาเจ้าหน้าที่ข้างกายเขามองเห็นสองตาของเซินหยวนก็ล้วนตกตะลึงค้างไปเช่นกันแม่นางที่รูปโฉมงามเลิศเพียงนี้ในชีวิตไม่เคยพบเห็นมาก่อนจริงๆผ่านไปครู่ใหญ่เจ้าหน้าที่หวังถึงได้สติกลับมาถ้อยคำที่เอ่ยยิ่งเบาลงกว่าครู่ก่อนประหนึ่งกลัวว่าเสียงดังนิดเดียวก็จะทำให้แม่นางตรงหน้านี้ตกใจอย่างไรอย่างนั้น เชิญแม่นางตามข้าลงจากเรือไปยังที่ว่าการอำเภอเถิด เซินหยวนพยักหน้า รบกวนท่านแล้ว นางไม่ได้มองหลี่ซิวเหยาแม้แต่แวบเดียว เพียงเดินลงจากเรือตามหลังเจ้าหน้าที่หวังไป เซินหยวนจำเรื่องเมื่อชาติที่แล้วได้อย่างชัดเจน ก่อนนางจะแต่งเข้าสกุลหลี่ นางไม่เคยพบหลี่ซิวเหยา เป็นวันที่สองหลังนางแต่งให้หลี่ซิวหยวน ครอบครัวบ่าวสาวทำความคุ้นเคยกันที่จวนสกุลหลี่ นางถึงได้พบหลี่ซิวเหยาเป็นครั้งแรก และตอนนี้ในใจนางก็คิดว่าจะเป็นไปได้อย่างไรที่หลี่ซิวเหยาจดจำนางได้ สำหรับเขาแล้ว นางเป็นเพียงหญิงสาวแปลกหน้าที่บังเอิญได้มาพบกันเท่านั้น หรือไม่เขาก็อาจรู้สึกว่านางมีจิตใจดี ยอมให้เขาขึ้นเรือ พาเขาไปเมืองหลวงด้วย ไม่ล่วงเกินเขาเช่นนี้ อย่างไรก็เป็นเรื่องดี เรื่องทุกอย่างหลังมาถึงที่ว่าการอำเภอนั้นราบรื่นยิ่ง นายอำเภอดีอกดีใจที่โจรสลัดถูกปราบปรามสังหารทิ้งจนหมด หากนำเรื่องนี้รายงานต่อเบื้องบน ทางนั้นจะต้องตกรางวัลเขาอย่างแน่นอน เดิมเขาอยากจะรั้งตัวหลี่ซิวเหยาไว้เป็นมือปราบในที่ว่าการของตน แต่ครั้นได้รู้เรื่องที่อีกฝ่ายเดิมทีเป็นถึงแม่ทัพลาดตระเวนแห่งเมืองเหลียว ได้รับหนังสือจากกรมขุนนาง ให้ไปรายงานตัวกับกรมทหาร เขากลับเดินลงจากที่นั่งมาคารวะหลี่ซิวเหยาทันที ตำแหน่งของแม่ทัพลาดตระเวนสูงกว่านายอำเภอ มิหนำซ้ำตอนนี้หลี่ซิวเหยาได้เข้าเมืองหลวง ฐานะจะต้องสูงขึ้นอีกแน่นอน หลังจากนั้นนายอำเภอก็ถามถึงประวัติครอบครัวของเซินหยวน แน่นอนว่าคืนนี้เกิดเรื่องราวใหญ่โตเพียงนี้ ตามกฎแล้วคนบนเรือล้วนต้องบอกฐานะของตนเองออกมาให้ชัดเจน เซินหยวนไม่มีทางเลือก จึงได้แต่บอกประวัติครอบครัวของตนออกไป ครั้นนายอำเภอได้ยินว่าบิดาของเซินหยวนคือรองเสนาบดีกองงานไท่ฉางคนปัจจุบัน ท่าทีที่มีต่อนางก็ยิ่งนอบน้อมกว่าเดิม หลังซักถามทุกเรื่องจนชัดเจนแล้ว นายอำเภอก็ออกคำสั่งนำตัวหัวหน้าโจรสลัดไปขังคุกนักโทษประหาร รอแค่รายงานเบื้องบนและเลือกวันได้แล้ว ก็จะทำการประหารชีวิต ส่วนหลี่ซิวเหยาและเซินหยวนนั้น นายอำเภอได้ให้คนไปจ้างม้าและเกี้ยวมา แล้วไปส่งคนทั้งสองกลับเรือด้วยตนเอง เซินหยวนเดินเว้นระยะตามหลังหลี่ซิวเหยาสองก้าวเหยียบไม้กระดานขึ้นเรืออย่างเงียบๆ คนทั้งสองต่างไม่ได้พูดอะไร จวบจนใกล้จะถึงห้องพักของตนเอง เซินหยวนถึงได้ยอบตัวคารวะหลี่ซิวเหยา หลุบตามองตาม พลางเอ่ยปากพูด เรื่องในคืนนี้ต้องขอบคุณคุณชายมากที่ให้การช่วยเหลือ คืนนี้หากไม่มีหลี่ซิวเหยาอยู่ นางกับผู้ติดตามคงถูกโจรสลัดเหล่านั้นปล้นเป็นแน่แท้ เมื่อคิดดูเช่นนี้ การที่ไม่กี่วันก่อนยอมให้หลี่ซิวเหยาขึ้นเรือมานั้น สุดท้ายก็กลายเป็นช่วยตัวนางเองเอาไว้ด้วย คิดถึงตรงนี้เซินหยวนก็อดรู้สึกสะท้อนใจไม่ได้ เดิมนึกว่าชาตินี้จะไม่ต้องมีความสัมพันธ์ยุ่งเกี่ยวใดๆกับคนสกุลหลี่อีก แต่สุดท้ายนางก็ยังติดค้างบุญคุณช่วยชีวิตนี้ต่อหลี่ซิวเหยาแล้ว หลี่ซิวเหยาได้ยินก็หันกลับมามองนาง แสงจันทร์กระจ่างสีนวลอ่อนส่องลงบนร่างสาวน้อยเบื้องหน้า นางสวมชุดสีเรียบสะอาดตา ทั้งตัวคนดูเฉยเมยสงบนิ่งอย่างยิ่ง เรื่องเมื่อครู่ถึงกับไม่ได้ทำให้นางตกใจ เขาจำได้ว่าเวลานั้นนางปีนขึ้นต้นมอน ถูกงูตัวหนึ่งบนนั้นทำให้ตกใจ จนกรีดร้องออกมา หูของเขาเกือบจะถูกนางทำให้หนวกไปแล้ว หลี่ซิวเหยารู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยทว่าบนใบหน้าเขาไม่ได้แสดงอารมณ์ผิดปกติอะไรออกมา เพียงกล่าวอย่างราบเรียบเป็นพิธีรีตองว่า แม่นางเซินเกรงใจแล้ว ทุกคนอยู่บนเรือลำเดียวกัน นี่เป็นเรื่องที่ผู้แซ่หลี่สมควรทำ เซินหยวนยอบตัวคารวะหลี่ซิวเหยาอีกครั้ง ดึกแล้ว คุณชายรีบไปพักผ่อนเถิด ข้าขอตัวก่อน หลังพูดจบ เซินหยวนก็ก้มหน้าลง ก่อนพาไฉเวยและพวกฉางหมัวมัวกลับเข้าห้องพักของตนเอง หลี่ซิวเหยามองเงาหลังแบบบางของนางแวบหนึ่ง ก่อนพาฉีหมิงตรงกลับห้องด้านหลัง โดยไม่ได้พูดอะไรอีก ยังดีที่วันถัดมา ทิศทางลมเปลี่ยนแล้ว ธงวัดทิศทางลมบนเรือ ค่อยๆขยับหมุน คนคุมเรือสั่งลูกเรือ ให้ชักใบเรือขึ้น ปลดเชือกออก แล้วเรือก็มุ่งหน้าออกเดินทางต่อไป คนคุมเรืออยากจะไปจากที่นี่ใจจะขาดอยู่แล้ว แม้เมื่อคืนโจรสลัดจะถูกหลี่ซิวเหยาสังหารเรียบ แต่ลูกเรือคนหนึ่งของเขาก็ถูกโจรสลัดฆ่าตาย ขณะหนีเอาชีวิตรอด ทั้งยังมีอีกสองคนได้รับบาดเจ็บ นี่เป็นเรื่องที่จะจบลงได้ด้วยเงินเท่านั้น คนคุมเรือจึงเริ่มไม่พอใจ รู้สึกว่างานที่เขารับมาครานี้ ไม่เพียงไม่ได้กำไร แต่ตนเองยังต้องเสียเงินด้วย มิหนำซ้ำยังเจอเคราะห์หนัก อย่างน้อยภายในปีนี้ เขาก็ไม่อยากรับงานอีกแล้ว ยังดีที่หลังจากนั้น หลี่ซิวเหยากับเซินหยวน ต่างให้คนนำเงินมาให้เขา นอกเหนือจากค่าเรือ ซ้ำยังเป็นจำนวนมิใช่น้อย นับแล้วยังพอให้เขาไม่ต้องรับงานในปีหน้าอีกได้ทั้งปี เช่นนี้คนคุมเรือถึงได้พอใจขึ้นมา เริ่มให้การดูแลเรื่องอาหารการกินในแต่ละวันของหลี่ซิวเหยาและเซินหยวนมากกว่าเดิม สามวันต่อจากนั้นเรือล้วนแต่แล่นตามลม ระหว่างนั้นก็ไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอีก จึงมาถึงท่าเรือเมืองหลวงได้อย่างราบรื่นไร้อุปสรรค ระหว่างสามวันนี้เซินหยวนไม่ได้ก้าวออกนอกประตูห้องแม้แต่ก้าวเดียว หากไม่มีอะไรทำก็เพียงแค่นั่งอ่านหนังสือ หรือไม่ก็นั่งว่างๆอยู่ในห้อง แม้จะอุดอู้ไปบ้าง แต่อย่างน้อยการทำเช่นนี้ก็สามารถเลี่ยงไม่ต้องพบเจอหลี่ซิวเหยาได้ ครั้นถึงท่าเรือ ขณะนางจับมือไฉเว่ยประคองตัวก้าวลงจากเรือ และเดินไปบนไม้กระดาน ก็มองเห็นหลี่ซิวเหยายืนอยู่เบื้องหน้าพอดี หลี่ซิวเหยามองเห็นนางลงจากเรือ ก็ใช้สายตาบอกให้ฉีหมิงหยิบเงินสองก้อนออกมา นี่เป็นค่าเรือ แม่นางเซินโปรดรับเอาไว้ เซินหยวนนิ่งงันไปเล็กน้อย นึกอยากหัวเราะอยู่บ้าง ทว่าสุดท้ายนางก็กลั้นเอาไว้ เขาไม่ยอมติดค้างน้ำใจผู้อื่นอย่างที่คิดจริงๆ ทว่าเงินนี้ คุณชายลี่ บุญคุณช่วยชีวิตของท่าน ข้ายังไม่รู้หนทางจะตอบแทนเลย ยังจะกล้ารับค่าเรือจากท่านได้อย่างไรกัน เซินหยวนยอบตัวคารวะเขา ก่อนกล่าวต่อทันที ข้าอยากกลับจวนแล้ว ขอลาคุณชายตรงนี้ บนท่าเรือ มีคนที่ทางบ้านส่งมารับเซินหยวน หลังจากนางกล่าวอำลาหลี่ซิวเหยาแล้ว ก็จับมือไฉเว่ยก้าวขึ้นรถม้าประดับแพรสีเขียวที่จอดอยู่ข้างๆทันที ทั้งยังปลดม่านสีเขียวอ่อนทางด้านหน้าให้ปิดลงมาด้วย คราวนี้เซินหยวนถึงค่อยผ่อนลมหายใจออกมาเบาๆ คลายมือขวาที่กำแน่นมาโดยตลอดออก ในที่สุดก็ไม่ต้องเผชิญหน้ากับหลี่ซิวเหยาอีกแล้ว ไม่รู้เหตุใด ทุกครั้งที่เผชิญหน้ากับเขา นางมักจะรู้สึกประหม่าอย่างห้ามตนเองไม่ได้ แต่ละถ้อยคำที่พูดกับเขาล้วนต้องใคร่ครวญอย่างระวัง ไม่กล้าให้มีข้อผิดพลาด เซินหยวนลอบปลอบตนเองว่าต้องเป็นเพราะข่าวเกี่ยวกับหลี่ซิวเหยาที่นางได้ยินเมื่อชาติก่อน ล้วนพูดถึงแต่ความโหดร้ายทารุณ ความโหดเหี้ยมอำมหิต และอารมณ์อันไม่คงเส้นคงวาของเขา ดังนั้นในใจถึงได้เกรงกลัวเขาเป็นที่สุด มิหนำซ้ำ ขณะเขาสู้กับพวกโจรสลัด เพียงลำพังในคืนนั้น เพลงกระบี่ก็โหดเหี้ยมยิ่งยวด แต่ละกระบวนท่าล้วนมุ่งไปที่จุดตายของผู้อื่น ภาพเหตุการณ์ก็นองเลือดจริงๆ อันที่จริงนางยังถูกทำให้ตกใจอยู่บ้าง ทว่าตอนนี้ดีแล้ว ภายหน้าพวกนางน่าจะไม่มีโอกาสให้พบหน้ากันอีก สารถีหัวแส้ม้าในมือ รถม้าก็เคลื่อนออกจากท่าเรือไปอย่างช้าๆ ฉีหมิงมองรถม้าเคลื่อนจากไป พลางหันหน้ามากล่าวกับหลี่ซิวเหยา คุณชาย ไฉนข้าถึงรู้สึกว่าแม่นางเสินท่านนี้หลบหน้าท่านอยู่บ้างเล่าขอรับ หลี่ซิวเหยาเก็บสายตาที่มองรถม้ากลับมา ก่อนเลื่อนไปมองฉีหมิง ข้าไม่เคยรู้เลยว่าเจ้าสนใจเรื่องผู้อื่นเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เสียงเขาเย็นเยียบอยู่บ้าง ฉีหมิงได้ยินแล้วใจหายวาบ รีบก้มหน้าลง กล่าวตอบอย่างเคารพนบน้อม ผู้น้อยมิกล้า หลี่ซิวเหยามองเขาปราดหนึ่ง ไม่ได้พูดอะไรอีก ก่อนจะก้าวเท้าเดินนำหน้าไป หนึ่งวันก่อน เรือนส่วนในของสกุลเซิน เซินหลันกำลังนั่งก้มหน้า ปักผ้าอยู่บนเตียงเตาไม้ใกล้หน้าต่าง ในห้องข้างฝั่งตะวันตกของเรือนชิงอี ผ่านไปครู่หนึ่ง นางก็เงยหน้าขึ้นมองเสียอีเหนียงที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ซึ่งยังคงก้มหน้า ปักดอกเสาเย้าบนสะดึงในมือ นางอดไม่ไหวพูดขึ้นว่า อีเหนียง วันพรุ่งนี้เซินหยวนก็จะกลับมาแล้วเสียอีเหนียงไม่ได้เงยหน้าขึ้นมา ยังคงปักดอกไม้ต่อ อย่างไม่รีบไม่ร้อน พร้อมกันนั้นก็พูดอย่างไม่ช้าไม่เร็วว่า อีเหนียงรู้ เมื่อครู่อีเหนียงก็จัดคนไปรับนางที่ท่าเรือในวันพรุ่งนี้แล้ว เซินหลันวางสะดึงในมือลง เหตุใดอีเหนียงต้องให้คนไปรับนางด้วยเจ้าคะ ตอนแรกนางถูกส่งตัวจากไปอย่างซมซาน ไม่ดีกว่าหรือ ถ้ายามนี้ให้นางกลับมาอย่างซมซาน ฉะไหนท่านต้องไว้หน้านางเช่นนี้เล่า อีเหนียงไม่ได้ไว้หน้านาง เสียอีเหนียงยกมือ ลูบรอยย่นบนสะดึง แล้วถึงค่อยเงยหน้าขึ้นมองเซินหลัน กล่าวว่า แต่ไว้หน้าตัวเองต่างหาก เห็นเซินหลันมีสีหน้าไม่เข้าใจ นางก็อธิบายอย่างสงบ ตอนที่ฮูหยินสิ้นใจไป นายท่านบอกจะไว้ทุกข์ให้ฮูหยินหนึ่งปี เรื่องในเรือนส่วนในมอบให้อีเหนียงดูแลจัดการชั่วคราว เวลานี้นางกลับมาแล้ว หากอีเหนียงไม่ส่งคนไปรับนางที่ท่าเรือ รอนางกลับมาร้องไห้อาละวาดต่อหน้าบิดาเจ้า ย่อมจะเป็นความผิดของอีเหนียง แต่ถ้าตอนนี้ส่งคนไปรับนางกลับมาจากท่าเรือดีๆ บิดาเจ้าเห็นแล้ว ในใจมีแต่จะชื่นชมอีเหนียงที่จัดการงานละเอียดรอบคอบ ทั้งยังใจกว้าง เรื่องที่ทำให้บิดาเจ้าพอใจได้เช่นนี้ เหตุใดอีเหนียงจะไม่ทำเล่า อีเหนียง ท่านจะระมัดระวังเกินไปแล้ว น้ำเสียงของเซินหลันไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ตอนแรกเซินหยวนทำเรื่องหน้าขายหน้าเช่นนั้นออกมา ท่านพ่อโกรธเกรี้ยวยิ่ง หากมิใช่ฮูหยินห้ามไว้ นางคงถูกท่านพ่อส่งไปปฏิบัติธรรมที่สำนักชีนานแล้ว ในใจท่านพ่อรังเกียจนางออกปานนั้น อีกทั้งตอนนี้ฮูหยินก็ตายไปเกือบปีแล้ว ท่านดูแลทุกอย่างในเรือนส่วนในนี้ยังต้องกลัวอะไรอีก เสียอีเหนียงไม่ได้พูดอะไร แต่มองเซินหลันอย่างละเอียด เซินหลันถูกนางมองจนขนลุกอยู่บ้าง จึงรีบเอ่ยถาม อีเหนียง ท่านมองข้าเช่นนี้เพราะเหตุใด สายตาเสียอีเหนียงมองเซินหลันตรงๆ เอ่ยปากถามนางตามตรง เจ้าไม่ดีใจที่นางกลับมา หรือว่าอันที่จริง ในใจเจ้ากลัวนางจะกลับมาเซินหลันกัดริมฝีปากเบาๆ ดวงตางามหลุบลง นางย่อมจะไม่ชอบเซินหยวน ทั้งๆที่เป็นบุตรสาวของบิดาเหมือนกัน แต่แค่เพราะเซินหยวนเกิดจากครรภ์ของฮูหยิน ในขณะที่นางเกิดจากครรภ์ของอีเหนียง ยามออกไปข้างนอก คนที่ผู้อื่นสังเกตเห็นแรกสุด จึงเป็นเซินหยวนเสมอ แต่เมื่อเอ่ยถึงนาง ในสายตากลับมีแววดูถูกอยู่บ้าง เซินหยวนอาศัยอะไร ถึงได้สูงสักปานนั้น ขณะที่นางต่ำต้อยเพียงนี้ และที่สำคัญที่สุดคือ แล้วมาเซินหยวนอาศัยความเป็นบุตรสาวคนโตสายตรงของตนเอง เชิดหน้าชูคอต่อหน้านางเป็นประจำ มีไม่น้อยที่ออกคำสั่งกับนาง ซึ่งนางก็ได้แต่กล้ำกลืนฝืนทน ทำตัวเป็นเบี้ยล่างอีกฝ่าย บนใบหน้ายังคงมีรอยยิ้ม ส่วนที่ว่ากลัวเซินหยวนนั้น เซินหลันเงยหน้าขึ้น มองเสียอีเหนียง ก่อนแค่นเสียงเบาๆอย่างดูแคลน ฮะ นางหน้าโง่ปานนั้น ข้าต้องกลัวอะไรนาง จะว่าไป เซินหยวนก็เป็นคนที่เชื่อคนอื่นง่ายจริงๆ รู้สึกอะไรก็แสดงออกมาทางสีหน้า ไม่เคยรู้จักปิดบัง แค่นางฟังผู้อื่นพูดดีเข้าหน่อย ก็หลุดเรื่องในใจออกมาจนหมดเปลือกแล้ว เรื่องเซินหยวนกับหลี่ซิวหยวนในตอนแรกนั้น ก็เป็นเพราะเซินหลันเห็นเซินหยวนใจไม่อยู่กับร่องกับรอยบ่อยครั้ง ประเดี๋ยวดีใจ ประเดี๋ยวกลัดกลุ้ม นางจึงไปพูดดีๆปลอบใจอีกฝ่าย พร้อมกับตะล่อมถามไปด้วย ถึงได้รู้เรื่องของหลี่ซิวหยวน หลังจากนั้นนางก็ยุยงให้เซินหยวนเขียนจดหมายหาหลี่ซิวหยวน และส่งของจำพวกถุงหอมปักลายไปให้เขาด้วย ทั้งนางยังซื้อตัวสาวใช้คนหนึ่งของเซินหยวน โดยให้แอบนำจดหมายฉบับหนึ่งที่เซินหยวนเขียนให้หลี่ซิวหยวน แต่ยังไม่ได้ส่งไปมอบแก่บิดาเงียบๆ บิดาเดือดดาลมากตามคาด หวิดจะส่งเซินหยวนไปอยู่สำนักชีแล้ว แม้ว่าต่อมาเป็นเพราะฮูหยินขอร้องไว้ อีกฝ่ายจึงไม่ถูกส่งตัวไปสำนักชี เพียงถูกส่งไปบ้านท่านตาที่ฉางโจวแทน แต่อย่างน้อยก็ออกไปไกลหูไกลตานาง ทว่าตอนนี้เซินหยวนกลับมาอีกแล้ว อีกฝ่ายกลับมาด้วยเหตุผลใดกัน ทำเรื่องน่าอัปยศเช่นนั้นออกมาแท้ๆ ยังมีหน้ากลับมาอีก เซินหลันกำเข็มปักผ้าในมือแน่น
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ